ต่อไปจะเป็นการใช้แบตเตอรี่ที่เราล้างมานะคะ ในการสูบน้ำนี่คือ บ่อบาดาลที่ทางกศนนะคะ ได้เจาะไว้ก็คือ 40 เมตร แต่ว่าเราต่อท่อลงไปที่ 18 เมตรนะคะ ทำไมเราถึงได้ต่อท่อลงไป 18 เมตรคะ
เพราะว่าระดับน้ำในพื้นที่ตรงนี้มันอยู่ประมาณ 15 เมตรนะครับเราก็คือหย่อนท่อไปเผื่อประมาณ 18 เมตร 18-20 เมตร
ค่ะ
เพราะว่าปั๊ม jet ที่เขาเรียกตัวนี้คือปั๊ม jet คู่แถวภาคอีสานเขาเรียกปั๊มสองไส้มันสามารถดูดน้ำลึกได้ประมาณ 40 เมตร คราวนี้น้ำเราไม่ถึงระดับ 40 เมตรเรา ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ท่อถึง 40 เมตร
แล้วปั๊มนี่เอามาจากไหนคะเนี่ย
ปั๊มนี้ ส่วนมาก ขดลวดของปั๊มมันจะเสียที่ชาวบ้านเขาใช้คราวนี้เวลาเขาไปซ่อมขดลวดเนี่ยมันจะแพง เขาก็เลยไม่ซ่อมทิ้งขายขยะ เราก็ไปซื้อมาจากร้านขยะร้านเซียงกงนะครับร้านที่ขายของเก่า ในราคาตัวหนึ่ง กิโลหนึ่งก็ประมาณ 35-40 บาท ปั๊มรุ่นนี้ก็อยู่ประมาณ 15-20 กิโลนะครับ
400-500 บาท
ประมาณ400-500 บาทเนี่ยนะครับ
ถ้าซื้อของใหม่นี่ทั้งตัว
ถ้าของใหม่ทั้งชุดมันมี2แบบ แบบที่ใช้รถคูโบต้าลากก็คือไม่มีขดลวด มันจะเป็นตัวเขาเรียกที่ใส่สายพานเขาเรียกอะไรฮะ
ดูเลย
ตัวพูเล่ติดอยู่พูเล่ประมาณ1 นิ้ว ลากกับคูโบต้าในตัวนี้อยู่ประมาณ 2,700 ของใหม่นะครับ
โอ้
2,700 เฉพาะหัว ปั๊มตัวเดียว แต่นี้ถ้าเป็นมีใช้ไฟฟ้าด้วยก็อยู่ประมาณ 2,800 ถึง 3,000 ก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อ ถ้าเป็นยี่ห้อดังๆหน่อยก็ 5-6 พัน <laughs> ไม่ว่ายี่ห้อดังหรือว่ายี่ห้อไม่ดัง
แต่ถ้ามีมอเตอร์นี่เท่าไหร่2,000
คุณสมบัติ
กว่าเองไม่ถึง4,000เลย
มันขึ้นอยู่กับยี่ห้อครับบางยี่ห้อ 5,000 บางยี่ห้อ 3,000 ไม่ว่ายี่ห้อดังหรือว่าไม่ดังนี่คุณสมบัติเหมือนกันครับก็คือสูบน้ำลึกได้เหมือนกัน
แล้วคือเราซื้อของมือสองมานี่เราต้องทำยังไงบ้างคะเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า
เวลาเราซื้อของมือสองใหม่เราต้องรื้อของเก่าของเขาออกทั้งหมด คราวนี้เรามาซ่อมใหม่กลายเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับอุปกรณ์ที่อยู่ภายในคือเปลี่ยนใหม่ทั้งลูกปืนแล้วก็ซีลต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด
ค่ะ
ใส่ของคุณภาพใหม่คุณภาพดีเข้าไปแทน เราก็จะได้โครงสร้างของปั๊มนี่ หน้าตามันไม่เท่าไหร่แต่ว่าภายในมันเป็นของดีของที่คุณภาพ
มอเตอร์
มอเตอร์ที่ใช้เป็นมอเตอร์จักรยานไฟฟ้ารุ่นที่ใช้ตอนนี้เป็น350 วัตต์ก็คือครึ่งแรง ปั๊มตัวนี้มันทำงานอยู่1แรง รอบก็อยู่ประมาณ 2,900 ถึง 3,000 อยู่ประมาณนี้นะครับแต่รอบของมอเตอร์ตัวนี้อยู่ประมาณ 2,600 ถึง 2,800 ก็คือมันใกล้เคียงกันสามารถทำงานแทนกันได้
แล้วเราจะเอามาใช้สูบน้ำปั๊มน้ำขึ้นมาได้ยังไงคะ
ก็คือเราเปลี่ยนระบบไฟให้กับปั๊มน้ำแล้วก็คือจาก AC ปกติเราใช้ไฟฟ้า AC นะครับ คราวนี้เราเปลี่ยนเอาจักรยานมอเตอร์จักรยานไฟฟ้า DC มาใช้ มันจะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้า ปั๊มน้ำ DC ทันที ซึ่งเราจะมาใช้กับแผ่นโซลาร์เซลล์ มันก็จะสูบน้ำได้เท่ากับ ไฟฟ้าบ้าน ไฟฟ้าบ้านสูบได้เท่าไหร่ solar เซลล์ก็สูบได้เหมือนกัน
งั้นขอสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมคะเนี่ย
ได้ครับ เอตัวเล็กๆที่อยู่ไอทีวีนั่น
ตรงนี้ถ้าเราต่อลง
ค่ะอันนี้เป็นการลองใช้แบตเตอรี่นะคะในการทำทดสอบแบตเตอรี่ที่เราล้างมานะคะ
ทดสอบแบตเตอรี่ที่ล้าง
ว่า โอ้ โอ้
ตัวนี้น้ำระดับท่อที่ส่งลงไป 18 เมตรนะครับ แล้วก็มอเตอร์ที่ใช้ 350 วัตต์ ก็คือครึ่งแรง สูบน้ำลึกได้ 18 เมตร ซึ่งตอนนี้ออกมาเต็มท่อ 1 นิ้วสบายๆเลยครับ
อุดเลยครับอุดเลย
อุด
ปิดรูนะครับ ไม่ต้องกลัวให้มันไปเลยน้ำมัน ปล่อยให้ออกนิดหน่อย
ไม่ได้กลัวปัดไม่ออก
ปล่อยออกนิดนึง
ไม่เป็นไรหรอกคะนี่
ไม่เป็นไรปล่อยไปเลย
อุดแล้ว
แรงไหมครับแรงไหม
อุดแรง
ไม่อยู่นะ
เฮ้ยแรงมากค่ะ อันนี้เราใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
ตอนนี้น้ำมันยังขุ่นอยู่
อืม
เจาะใหม่
แล้ว
เขายังไม่ได้ต่อ
เราใช้ได้นานไหมเนี่ย มาโอ้
ยังไงก็ต่อกันละเหมือนเดิม
เราล้างเสร็จเรายังไม่ได้
รูนี้เพิ่งเจาะยังไม่ดูดสองครั้ง
สุดยอด
มันมีไฟอยู่แล้ว
มีไฟอยู่แล้ว เหลือไฟ 14 โวลต์นะครับตอนนี้ ไฟไม่พอในการใช้นะครับมันต้อง
สิ
24 โวลต์
อ๋อ
รอบถึงจะได้นะ
อืม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ สามารถนำสิ่งที่เล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำได้ในด้วยตัวเองนะคะแล้วก็บวกกับเงินเพียงแค่ไม่เท่าไหร่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของพี่น้องชาวอีสานของเราหรือว่าชาวบ้านที่อยู่ ทั่วไปของเราได้นะคะในการนำอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่บางคนคิดว่ามันอาจจะไม่มีประโยชน์นะคะแต่ว่ารู้ว่ามันเสื่อมไปแล้วเราสามารถนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ โดยที่ใช้ เงินเพียงเล็กน้อย แล้วก็ใช้แรงอีกนิดหน่อยนะคะ เราสามารถนำมาพัฒนาแล้วก็สร้างอุปกรณ์ที่มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์คมสอนค่ะ <laughs> ขอขอบคุณอาจารย์คมสอนมากค่ะ ที่มาให้ความรู้นะคะ พร้อมกับคณะทำงานของอาจารย์คมสอนด้วย แล้วก็น้องเอ็มที่มาเป็นผู้ สาธิตของเราในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันนะคะ อาจารย์ปณิดาเชยประทุมนะคะ จากกศน.ศรีเมืองใหม่ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ที่ติดตามชมวิธีการสาธิต อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำได้ในครัวเรือนนะคะ ที่บ้านของเราเองค่ะ ขอบคุณมากค่ะ